ขนส่งปลายทางก็มีรายน้อยหน่อย
ครับ
แล้วก็ลูกค้าเขาก็สร้างความมั่นใจ
อุ้ย
ใช่ครับ ยังไงก็ได้ของ
ใช่สร้างความมั่นใจลูกค้า
อะ
นั่นแหละ
นี่เขาเรา
นั่นนี่
ไม่ใช่นี้มีหลาย
ว่าหลักขายนี่เข้า
ไม่ชิ้นใหญ่นะ
ก่อน
กินทุเรียนกันค่ะ
มีคนดิ่งขนาดนี้ รู้นาน2-3 วัน
ฝากกดติดตามให้น้องด้วยนะคะ เมื่อกี้ไปขายกาแฟมาลูกค้าประจำกินโอเลี้ยงทุกวันพี่คนนี้ นี่ค่ะ ก็ เฮ้ย
แค่หอย
แกนี้กินไม่ได้ มันเละอะ สวัสดีค่ะ พี่ค่ะ แค่โอเนี่ย หลอกให้ผู้ชายไปเอามังคุดมาให้ อ่อนอ่อน ให้ไปเอามังคุดมา ผลไม้น้องเอามาฝากนะคะ ไม่ได้ซื้อ ชอบกิน ขอน้ำ ขอน้ำ คุณค่ะ